วันนี้คิดจะตัดต้นไม้ เพราะต้นไม้ขึ้นรกมากๆ ต้นไม้ในสวนนะคะ แต่ก็มีนกตัวนี้ร้องใหญ่เลย ไม่ทราบว่าเป็นนกอะไร เขาก็มาไล่ใหญ่เลยค่ะ ไม่ให้เราไปทำร้ายรังของเขานะคะ ฟังดูเขาแบบโกรธมากๆดูนะคะ ดูพฤติกรรมของเขา นี่คือรังของเขาค่ะ เขาก็ช่วยกันแล้วก็บินมาด้วยกัน ตัวนี้คือตัวผู้นะคะ บินลงมา เขาปกป้องลูกเขาน่าดูเลยค่ะ และมีเพื่อนของเขาเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ข้างบนอีกสองตัว ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นพ่อนกค่ะ ส่งเสียงใหญ่เลย นี่เขาหวงไข่เขาบินลงมาแล้ว ถึงจะศัตรูมากมายเขาก็ยังต้องกลับมาดูไข่ของเขา ไข่ของเขาเกิดอยู่สามฟองนะคะ แอบดูแล้วเห็นอยู่สามฟอง นกเขาก็หวงเขาก็รักของเขานะคะ กลับมาอยู่กับลูกแล้ว